สวัสดีครับแอดมินโจจาก Gu Like Com นะครับวันนี้เราจะมาแกะกล่อง เจ้าตัวเมนบอร์ดนะครับตัวเทพที่สุดของ Gen 11 จาก ASUS ROG ฮะนั่นคือเจ้าตัว Maximus Extreme 13 Glacial นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นเมนบอร์ดที่มาพร้อมกับชุดน้ำในตัวเลยแล้วด้วยราคาเปิดตัวนะฮะตัวนี้ 5-6 หมื่นบาททีเดียวนะฮะ วันนี้ผมได้มานะครับเป็นของมือหนึ่งเก่าเก็บนะไม่เคยมีใครได้ใช้มาก่อนนะครับ เก่ามากอย่างนี้กล่องเกิงเย็นหมดแล้วแหละแต่มันยัง ไม่เคยมีการใช้งานมาก่อนวันนี้ก็เลยจะถือโอกาสนะฮะมา unbox ให้เพื่อนๆดูกันว่า ในกล่องเนี่ยมันมีอะไรบ้างนะครับ ดูจากสภาพกล่องนะฮะด้านหน้านี่โอ้โหใหญ่โตมโหฬารนะฮะ หนาจริงๆเนี่ยเหมือนกล่องเมนบอร์ด2ตัวประกบกันนะ ด้านหลังนะครับก็จะเป็น ฟีเจอร์นะฮะต่างๆที่เขา ให้ไว้นะแล้วก็ ตัวนี้เป็นการเปิดแบบ มีตัวล็อกนี่เปิดแบบนี้มีตัวล็อกเหมือนกระเป๋าเจมส์บอนด์นะครับมาดูกล้องมุมบนกันนะฮะ ด้านหลังนะครับ ROG Maximus 13 Extreme Glacial นะ Gaming Motherboard เป็นบล็อกน้ำแบบนี้นะฮะจาก EK วางประกบไว้บนเมนบอร์ดบอกเลยว่า จัดเต็มจริงๆฮะ EK กับ ASUS Collab กันนะภาคจ่ายไฟนี่ก็เต็มเหมือนกันบล็อกนี่เป็น monoblock นะครับ ระบายความร้อนทั้งภาคจ่ายไฟทั้ง CPU นะแล้วก็ลงมาถึงชิปด้านล่างด้วยฟีเจอร์ด้านล่างนะครับ ก็ เป็นแบบซ็อกเก็ต 1,200 นะครับ LGA 1,200 สำหรับ Intel Gen 10 แล้วก็ 11 ชิปเซ็ต Z590 นะครับ 4590 นั่นแหละ แรมนะครับก็ DDR4 เต็มที่ได้ 5,000 นะครับ Max ได้ 128 GB รองรับ การ์ดจอนะครับ Two Way SLI AMD ก็ Three Way Two Way Crossfire ด้านหลังนะก็มี Flashback BIOS Gear CMOS นะครับ HDMI มีมาพอร์ตหนึ่ง USB 3.2 Gen 2 นะครับมีมาให้ 8 พอร์ต Wi-Fi 6 นะครับมีมาให้ 1 นะครับ Thunderbolt มีมาให้ 2 พอร์ตนะครับ Thunderbolt 4 2.5 Gigabit นะครับมีมาให้พอร์ตหนึ่ง 10 Gigabit มีมาให้พอร์ตหนึ่ง Optical มีมาให้ 1 นะครับ Audio 5 นะครับ Storage นะครับรองรับนะ M.2 มีมาให้ 3 KM แล้วก็ DIM.2 นะครับมีมาให้ 2 SATA นะครับมีมาให้ 6 ฝั่ง HD Audio นะครับก็จะเป็น 7.1 Surround USB ทั้งหลายนะครับก็ Thunderbolt 4 มี 2 นะครับ 3.2 ครับมี 1 นะครับ 3.2 Gen 2 นะครับมี 9 นะครับ 3.2 Gen 1 นะครับมี 4 นะครับแล้วก็ 2.0 มี 4 พอร์ตนะครับ บอร์ดเป็นขนาด eATX นะใหญ่สุดๆด้านหน้าของมันนะครับก็ ประมาณนี้ มาจะเปิดกันนะฮะมาเปิดกันก็ปลด ตัวล็อกกัน พอปลดเสร็จปุ๊บเราก็จะทำการเปิดนะครับแหกออกด้านข้าง แล้วก็ยกแผ่นนี้ออก ใหญ่ใหญ่จริงจังอ่ะใหญ่มากๆมีสองฝั่ง ฝั่งนี้เป็นอุปกรณ์ต่างๆนะครับก็จะมี EK Quantum Talk นะครับเป็นตัว fitting มีมาให้6ตัว ใส่กล่องมาอย่างนี้เลย แล้วก็บล็อกน้ำของ EK นะครับพร้อมลายเซ็นนี่ Republic of Gamer ลายเซ็นใครวะเนี่ย ไม่รู้เหมือนกันนะแต่บล็อกเป็นโลหะบล็อกสวยมากเอางี้ดีกว่าแล้วก็ ความหนักของมันนะ ผมว่าตัวนี้หนักสุดๆ หนักจริงๆหนักแบบ น่าจะมี2โลอ่ะ เฉพาะบล็อกเนี้ยก็จะ EK นะครับตรงนี้ ตัว fitting นี่เป็น นี่ฝาปิด fitting เป็น ROG นะตรงนี้โลโก้ EK อันนี้เป็น LED นะครับด้านล่างของมันนะครับก็จะมี ตำแหน่งต่างๆนะอันนี้ให้ติดกับ thermal pad นะครับ มันเปื้อนๆนิดนึงนะน่าจะเก่าเก็บ แล้วก็สายเชื่อมต่อต่างๆก็อยู่ในนี้ หนักมากๆนี่ โลหะทั้งดุ้นเลยนะ น่าจะเป็นบล็อกอลูมิเนียมอ่ะโอเคมาดูชั้นที่2ชั้นล่างนะฮะก็จะเป็น สายต่างๆเยอะแยะมากมาย เยอะจริงๆเยอะมาให้แบบเต็มพิกัดเลยอ่ะ เปิดมา2ชั้นเนี่ย อุปกรณ์ต่างๆนี่เขาอยู่ในโซนนี้นะครับ ฝั่งนี้ เป็นคู่มือ นะครับคู่มือต่างๆอยู่ในนี้สติ๊กเกอร์ น็อตไขควง thermal pad เสา Wi-Fi ตัวรอง แหวนรองเมนบอร์ดอะไรอยู่ในนี้ นะครับน็อตต่างๆอยู่ในนี้หมดเลย อ้าวปิดไม่ลง ด้านนี้เป็นอะไร ตรงนี้ก็เป็นที่ใส่ M.2 นะครับ ใส่ได้2ตัว นี้ก็ Audio เชื่อมต่อ Audio นะครับ อยู่นี่ สวยมากๆ สวยจริงๆ นี่ให้ดูเลย อันนี้ กล่อง control พัดลมนะ แล้วก็มีไขควงด้วย ไขควง ROG เจ๋งมากอ่ะ สวยอ่ะ สวยสวยสวย โอเค หมดฝั่งนี้ละ มาอีกฝั่งหนึ่ง ฝั่งของเมนบอร์ด ลองโฟมมาอย่าง เยอะ เมนบอร์ดนะครับก็ อลังการภาคจ่ายไฟนี่แบบ เรียงเป็นตับ สวยมากๆ ชิปเซ็ตอยู่นี่นะครับ แล้วก็ M.2 Dual อยู่ตรงนี้ ใส่ได้ตัวหนึ่งตรงนี้ แล้วก็ ตรงนี้น่าจะ2ตัว โอเค มาดู ความหนักของมัน อันนี้ก็ไม่หนักเท่าไหร่ ไม่หนักเท่าไหร่ เป็นหนักที่ ฝั่งบล็อกหมดแล้วนะครับ แรม4ตัวนะครับ ด้านหลังนี่ เรียงเป็นตับจริงๆ เสียบ 24 พินเนี่ยเขาเสียบแนวนี้นะ การเชื่อมต่อที่เสียบด้านข้างหมดเลยนะครับ ดีอย่างหนึ่ง นะ มันก็ไม่รก ไม่มีอะไรมาเกะกะขวางทาง เจ๋งมากๆอ่ะ พวกนี้เป็นปุ่มนะ ปุ่มกดนะครับ ปุ่ม start ปุ่ม flex key อะไรอย่างนี้ เสียบตรงนี้หมด ไอ้พวกปั๊มเปิม water pump เนี่ย เสียบไฟร้องไฟเลี้ยงเสียบฝั่งนี้นะมาดูด้านหลังกัน ด้านหลังก็มีแผ่น เพจนะครับ ใหญ่โต กินพื้นที่ไปประมาณ 60% ของแผ่นเมนบอร์ดทั้งหมด ดูอลังการมาก แต่รุ่นใหม่ๆก็จะเต็มกว่านี้นะ อันนี้คือ สำหรับ Gen 11 ถือว่าโหดแล้ว Z590 ตัวนี้ก็สำหรับบอกตำแหน่งในการยึดน็อตนะครับ แผ่นนี้ ก็จะให้มา A B C อะไรเงี้ย ตำแหน่งต่างๆ อยู่ตรงไหนอะไรยังไง เพื่อไม่ให้สับสน โอเค คือปิดนี่ต้องปิดให้แน่นเลยนะ เพราะว่าด้วยน้ำหนักของมันเนี่ยเยอะมากๆ แล้วก็ อาจจะเสียหายได้ นี่จะเป็นเมนบอร์ด ตัวที่หนักที่สุดเท่าที่เคย unbox มาเลยนะครับสำหรับ Maximus 13 Extreme Glacial ก็ตอนนี้ปัจจุบันน่าจะไม่มีขายแล้วนะครับ แต่ว่าในต่างประเทศก็ยังมีขายอยู่นะ เพื่อนๆก็สามารถตามกันได้นะ eBay ก็ยังมี Amazon ก็ยังมีนะ ใครที่มี i9 นะครับ 11900K อยู่แล้วคุณไม่มีเมนบอร์ดเจ๋งๆไปใส่นะตัวนี้น่าเล่นราคาหมื่นนิดๆต่ำกว่าหมื่นก็มีแล้วนะ ตอนนี้มีเวลาว่างนะครับ อยากจะลองอะไรแบบ โหดๆดูนะครับ ลองประกอบเล่นๆกันดู ตัวนี้ก็เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่น่าสนใจมากๆเลยนะครับสำหรับ Extreme Glacial ตัวนี้นะฮะเราจะเอามาประกอบกันแน่นอน แต่จะเอามาประกอบเครื่องไหนนั้นขออุบไว้ก่อนนะ เพราะตอนนี้เรายังหาเคสไม่ได้นะฮะที่เหมาะสมกับมันนะครับ ชุดน้ำแน่นอนถ้าประกอบตัวนี้ชุดน้ำต้องเป็นชุดน้ำเปิดนะฮะ ชุดน้ำปิดนี่ไม่มีทางเลยหมดสิทธิ์นะ ไหนๆชุดน้ำเปิดแล้วตัวการ์ดจอเองก็ ต้องใส่ชุดน้ำด้วยเพื่อความเต็มนะครับ ถ้าเกิดว่าควรจะมี2ลูปก็คือลูปการ์ดจอลูปหนึ่งแล้วก็ลูปที่เอาไว้เลี้ยงเจ้าตัวเมนบอร์ดกับ CPU อีกลูปหนึ่งนั่นเอง ขอบคุณนะครับเพื่อนๆที่ติดตาม Gu Like Com นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ด้วยครับ ขอบคุณครับ